สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับวันนี้อยู่กับน้าตี๋ในช่องออนทัวร์มีมีดเชฟมีดทำครัวหรือว่ามีดซาซิมิครับตัวนี้แล่หั่นเนื้อปลาหั่นสเต็ก ซอยผักทำครัวนี่แม่บ้านถูกใจแน่นอนครับมาพร้อมกับด้ามจับ8เหลี่ยมครับทรงสไตล์ญี่ปุ่นเลยครับสไตล์เชฟญี่ปุ่น ราคา400 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ400 บาททุกเล่มครับรับประกันนี่คมหวานหวาน คมหวานหวานแบบนี้เลยนะครับ คมหวานหวานแบบนี้เลย หวานเจี๊ยบทุกเล่มนะครับ เอาตัวอย่างตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก 4 CR14 ครับเป็นเหล็กคาร์บอนปานกลางครับแต่โครเมียมค่อนข้างสูงครับโครเมียม 14% ครับโครเมียมคือค่ากัดกร่อนนะครับค่ากัดกร่อน ก็คือว่าต้านทานการกัดกร่อนของสนิมนั่นแหละครับ นะ ความยาวของใบมีดครับอยู่ที่8นิ้ว6หุนความกว้างอยู่ที่2นิ้วเต็มสันหนาอยู่ที่ 2.5 มิล แกร่งมากๆครับชุบคมแข็งอยู่ที่57 ลบเวลครับบวกลบนะครับ เนี่ยฟังเสียง แก้ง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 เลยนะครับมาเดี๋ยวมาค่อยดู อย่างแกร่งครับนะ อย่างแกร่งเลยนะครับเนี่ย ด้ามจับ2สีครับเป็นด้ามจับ8เหลี่ยมเดี๋ยวนับดูก่อน8จริงหรือเปล่า2 2 4 6 8ด้ามจับ8เหลี่ยมตรงนี้เป็นไม้เกลือครับไม้เกลือครับไม่ใช่ย้อมสีนะล้อกระดาษทรายถูดูได้เลยนะครับ เป็นไม้เกลือครับด้ามตรงนี้เป็นไม้แดง สวยงามมากๆนี่ จับแล้วก็เหลือๆเลยครับ ใครที่ต้องการมีดเชฟมีดซาซิมินะ ก็แอดไลน์ใต้คลิปทักมาและตีได้ครับ400 บาทครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผมสวัสดีครับ